สวัสดีครับผมอยู่ Paisarn Technic วันนี้ก็จะมารีวิวจอ Android ตรงรุ่นครับติดตั้งครับกับรถ TOYOTA นะครับ อัลติสครับปี 12 ครับปี 12 ตัวนี้ก็ไม่มี control พวงมาลัยครับแล้วก็ไปปลุกแอร์แบบ 3 ปุ่มแบบ manual แบบนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับวันนี้ลูกค้าก็มาเปลี่ยนจอ Android ตรงรุ่นขนาด 9 นิ้วครับเปลี่ยนชิ้นเฉพาะชิ้นหน้ากากตรงนี้นะครับ สวยงามลงตัวครับมากๆเลยครับลูกค้าเลือกใส่จอแรม2 ROM 328 คอครับซึ่งตัวนี้ก็ข้อดีของเขาคือจะมีไมค์สำหรับบลูทูธพูดโทรศัพท์นะครับแล้วก็ครับพื้นฐานทั่วไปก็จะมีช่องเล่น USB นะครับ2ช่องเล่นนะครับแบบนี้เลยนะครับ วิทยุครับสามารถเล่นได้เหมือนเดิมครับแล้วก็ข้อดีข้อคือมีคิวปรับแต่งเสียงครับถึง 48 band ครับในการที่เราจะปรับแต่งเสียงได้นะครับตามใจนะครับที่เราอยากจะได้เลยครับแล้วก็มีเรื่องของระบบเสียง DSP ครับตัวนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องครับดีมากๆครับกับตัวนี้ตามมาด้วยครับตัวนี้ครับ YouTube ครับที่น่าเล่นมากๆครับ ที่จะมาครับรวดเร็วทันใจเลยนะครับกับตัวนี้ครับ YouTube นะครับ ภาพชัดสวยงามครับแล้วก็มาเร็วนะครับแบ่ง2หน้าจอได้นะครับตัวนี้ครับแบ่ง2หน้าจอได้รวมถึงนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเล่นนะครับ Google Map ครับที่ได้เร็วเลยนะครับกับตัวนี้ครับ Google Map ก็ถือว่า เป็นตัวที่น่าเล่นเลยนะครับกับตัวนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บครับหน้าเมนูเยอะมากครับตัวนี้นะครับ มาแล้วครับ Google Map นะครับ รองรับการต่อนะครับกล้องมองถอยหลังนะครับกล้องมองถอยหลัง ครับชัดเจนสวยงามนะครับตัวนี้นะครับถ้าที่สนใจนะครับจอ Android ตรงรุ่นครับกับรถยาริสกับรถ TOYOTA อัลติสครับปี 12 รุ่นนี้ครับที่เป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้อยากจะเปลี่ยนจอ Android ครับสามารถโทรมาพูดคุยกับผมเฮียหงวนได้ทุกวันนะครับผมเฮียหงวนนะครับอยู่ร้านไพศาลนี่ครับอยู่ทุกวันครับโทรมาคุยกันได้ทุกวันนะครับขอบคุณนะครับ